วาดแผนที่ประเทศไทยนะคะ วาดแผนที่ประเทศไทย มาวาดภาคเหนือก่อน อันนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมาทางนี้คร่าวๆใหญ่มาหน่อยสิลูก ใหญ่มาหน่อย นี่แผนที่ประเทศไทย แล้วก็มาภาคเหนือมาภาคเหนือ แล้วก็รีบลงมาภาคใต้ นี่ ด้ามขวานทอง เนี่ย แค่นี้ก็เป็นประเทศไทยแล้ว ทำไม เต้ไม่ได้สักทีอะลูก ลากนิ้วตามที่แม่ลากให้ดูสิ ลากแผนที่ประเทศไทย เขาบอกว่าเตะฟุตบอลฉลาดฉลาด ลากมา ลากมา มันจะยากอะไร ลากมา ตามรอยแม่ ตามรอยแม่ ตามมาอีก ตามลงมาถึงขวานทองของไทย นั่นคือลากขึ้นไป ลากขึ้นไป ในแผนที่ประเทศไทย จังหวัดสกลนครอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ สวัสดีประมาณนั้น มันยากอะไรตรงไหนฮะยังทำไม่ได้อยู่เต้นะ ฮะ เขาบอกว่าเตะฟุตบอลฉลาดที่สุดนะลุกขึ้นสิลุกขึ้นสิทำเป็นทำได้หรือยังวันนี้
ครับ
มันไม่ได้ยาก ที่โรงเรียนคุณยายไปตัดคลิปวันนั้นนะเรื่องจริงอะไม่ได้สร้างคอนเทนต์อะไร วาดแผนที่ประเทศไทยไม่ได้ก็เลยมาถามโค้ช โค้ชก็เลยบอกว่าเตะฟุตบอลฉลาดที่สุด ก็เลยอยากรู้ว่าแล้วใหญ่เต้วาดแค่ประเทศ แผนที่ประเทศไทยไม่ได้ มันจากสาเหตุอะไร มันจากสาเหตุอะไร เรา วาดเหมือนต้นโพต้นหนึ่งเลย แต่มันปูดออกมาทางขวามือเข้าใจไหมลูก
ครับ
ปูดออกมาทางขวามือแล้วก็ลงมาลงมาลงมาอย่างนี้ เข้าใจหรือยัง ต้องทำให้ได้
ครับ
เตะฟุตบอลเก่งขั้นเทพ ต้องเรียนหนังสือเก่ง ขั้นเทพด้วย เข้าใจไหม นะ เข้าใจหรือยังครับ ครับ ขอบคุณครับ